ถ้าได้ฟังจากสัมภาษณ์นี่เจ้าตัวบอกว่าชกกันมาแล้ว3ครั้ง สุริยันเล็กชนะ2ออกแล้วก็หมัดนี้ไม่โดน เตะก็ไม่โดนครับสุริยันเล็กมาแล้วครับ
เตะขามาเตะขาคืนครับบวกครับเอาละครับชีวิตคิดบวกก็ถูกต้องแล้วครับ
นี่ครับตัดลำตัว พยายามจะตัดลำตัวคืนครับแต่ว่าวนออกมาครับเสียบเข่าครับแรมบองโอ้โหเต็มพุง
เตะซ้ายครับต่อยขวาลำตัวครับต่อยขวาลำตัวครับพยายามจะกดเอาไว้ครับทางด้านของแรมบองครับเตะขาต่อยขวาครับสับศอกครับสุริยเล็กแหมมาเป็นชุดเหมือนกันครับเตะมาบวกหมัดซ้ายคืนครับ ฮุกขวาครับทางด้านของแรมบองครับ
ก็ไม่ได้หนีมากนะครับแรมบองปักหลักควายครับลักษณะแบบนี้มาแล้วครับมาแล้วครับสุริยันเล็ก พยายามจะหาจังหวะโยกโยกต่อยไม่โดนครับเจอหมัดของแรมบอง
แล้วจะมาฉาบฉวยครับเตะขวาสูงครับหมัดนี่คล่อมไปครับ ต่อยขวาลำตัวครับ สุริยเล็กเตะขวาไม่ถึงครับแรมบองเข้าไปครับโดนกำปั้นซ้ายเตะขวาตามไปจากแรมบองโอ้โหดูฮะ
นะครับ
แต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีเท่านั้นเองครับเอาละครับสุริยเล็กครับขยับเข้าไปครับเตะพับใน จิ้มซ้ายครับแรมบองครับโยนเข่าโดนหมัดแล้วก็หลับเลยนะครับนี่ครับหมัดของสุริยเล็กนี่แหมต่อยวัวตายไฟล้มอะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับหมัดขวานี่หลับไปแล้วนะครับโอ้โห
ก็ เนี่ยฮะ